โอ้ บ่าวโอ
ยัง
มานี่ก่อนเหรอ
มีอย่างที่ผมรับใช้ครับท่านเมีย
พวกหารำคาญแว่นคิงเนี่ยเนอะจะใส่ก็ว่าจะยังไงน่ะ
ใส่อะ
สี่ร้านเฮาเนี่ยมันเลาะมันลอกละตัวไปซื้อแปรงที่ร้านวัสดุก่อสร้างเปิดกรรมเหรอ
สี่ก้าทาไปแบบตันถึงเดือนนะเปิดร้านมาเนี่ยกำไรออกว่าค่าทามันเหลือ
จะไปจมบอกแล้วว่าทำตามแต่คำสั่งก็ปอ โห มันทำลายเข้าของกะ แล้วอีนี่ก็ไข้หัวกะ ไปไป เสียเวลาแปรง3 นิ้วไปซื้อมาเลย
แปรง 3 นิ้ว
ไป <laughs> ปวดหัว แต่ละวันนะต้องเจออย่างอี้เนี่ย ก็อีนี่ก็ไข้หัว
เอ้ยนี่แปรง3 นิ้ว3 นิ้วอันเนี้ย3 นิ้วนี่อ๋อสั้นยาว3 นิ้ว อันเนี้ย แปรง3 นิ้ว
มัน3 นิ้วอย่างใดโออันเต้าเม็ดเนี่ย
3 นิ้ว
อันนี้วิธีวัดของมึงกะ
เออ
มึงโปกสมองไปร้านเพื่อนก่อนนะ
เอามึงอู้อย่างนั้นน่ะ
ใครจะเปิ้นจะไปมาวัดจะอีโอเหยใจจะไปมา3 นิ้วจะอี
แล้ววัดอย่างไร
เฮ้ยเปิ้นก็เอาตลับเมตรมาวัดกะ3 นิ้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวตลับเมตรเถอะ เออแต่ตลับเมตรมามีละอันเอาอีไปก็ลวดไปซื้อตลับเมตรมาเนอะแล้วเอาตลับเมตรวัดเลยคือมันได้3 นิ้วไม่ใช่3 นิ้วอย่างนี้แล้วก็อันนี้เอาไปเปลี่ยนเหีย
ตลับเมตรตลับเมตร5 เมตร10 เมตร8 เมตรตลับเมตรบะหมี่อะไม่มีก็5 เมตร อันนี้3 เมตรเนี่ย อีนี่วอกฮาก็บ่ะ เออ วอกไม่วอกเงาอีเนี่ย
โมโหเงาป่ะได้ผัวซึ้งตึงอย่างเงาเนี่ยอย่างเนี่ย
บะหมี่
ไอ้ยังมามีโอ
มึงนี่วอก จู้หาไปอายร้านเปิ้นอะ วอกไม่วอกเงา
งอกไอ้ยังโอก็ตลับเมตรจ้ะตึงร้านปกติมีเยอะแยะหรอก็เลือกเอามาสักอันก้า
วอกไม่วอกเงาคนอย่างนั้นบ่ะ
ก็แล้วมันแบบมียังไง
มึงบอกหาไปซื้อแต่ละเมตร มันมี3 เมตร5 เมตร7 เมตร10 เมตรอ่ะ มึงอย่ามาวอกหาอีน่ะ
คิงนั่นน่ะมันอย่างเงา เงาเต้เงาว่าก็ตลับเมตรมึงจะซื้อ3 เมตร5 เมตร10 เมตรก็เลือกเอาเหี่ยย่างก้าไม่ใช่ว่ามึงไปซื้อว่าเมตรเดียวมันแค่ชื่อว่าตลับเมตร ป๊ะเนี่ยฮะ หื้อช่างไปซื้อคนเดียว คิงบ่ต้องไปซื้อละ เนี่ยละฮะ ก็ด่าคิงจ๋นฮาเจ็บคอเนี่ย ไปซื้อชาไข่มุกมาแก้วเหรอ จะได้อารมณ์ดีนี่
คนสวย เอาชานมสตรอเบอรี่หนึ่งแก้วเจ้า ใส่มุกเลยนะเจ้า
ปึกไปปึกง่าวบ่ะ ฮาเอามันเป๋นผัวได้อย่างใดเนี่ย บักห่าเนี่ย
มาแล้วครับ ชาไข่มุก กินเลยจะได้ใจเย็นๆ
โคโลไปซื้อร้านไหนมาน่ะ เจาะยากเจาะเย็นเนี่ย อ๋อ อ๋อ เจาะกำเหรอ
เจาะบนนี่มันก็ต้องเจาะยากอยู่แล้วกับตั๋ว ใผถึงมันไปเนี่ย เปิ้นปิดไว้เนี่ย หื้อมันสนิท หื้อน้ำมันบ่ไหลออกอย่างเงี้ย ไอ้เจาะพอ เนี่ย
โอ้โห แล้วฮาจะกิ๋นอย่างใด
ก็ปากกิ๋นนะ ปากดูดเลย
ใผเปิ้นมากิ๋นอย่างอี้ ย้อยโซ่โซ่เนี่ย คิงนี่มันตึงง่าว ตึงควาย ตึงใผสั่งใผสอนนะ โอ้ ก้มเข้า โอ้ย เฮ้ย ฮักใก้